กลับเข้าสู่สนามข่าวท้องถิ่นค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์ม ได้มีการจัดงานแถลงข่าว Beach Festival เทศกาลอาหารและดนตรีริมหาดค่ะ ก็เป็นเทศกาลอาหารและก็ดนตรีริมหาดทรายนะคะ กินช็อปนอนเล่นครบจบในงานเดียวค่ะ ที่วิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์ม อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาทค่ะ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม วิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์ม ร่วมกันแถลงข่าวจัดงานเทศกาลอาหารและดนตรี ริมหาดทราย กินช็อปนอนเล่นครบจบในงานเดียว ซึ่งงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 สิงหาคม ที่ริเช่ฟาร์ม อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาทค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.โอปอกลับสกุล ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม นายนพพร ภูลแพร ผู้บริหารวิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์ม และเชฟมะเดี่ยว ร่วมแถลงข่าวการจัดงานค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.โอปอกลับสกุล ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเปิดเผยว่า การจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับสินค้าทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดชัยนาทสำหรับการนำเสนอสินค้าในงานครั้งนี้ไม่เคยจัดในจังหวัดมาก่อนค่ะ คือจัดในรูปแบบวินเทจหรือเป็นงาน music ที่มีวัยรุ่นมาเที่ยว อีกทั้งกลุ่มคนที่มีความหลากหลายมากขึ้น โดยเลือกสถานที่จัดงานจัดที่วิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์ม เนื่องจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีทั้งเด็กวัยรุ่นและผู้สูงอายุมาเที่ยว อีกทั้งผลิตภัณฑ์ที่ทำการยกระดับขึ้นแล้ว ในเรื่องของรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะสำหรับกิจกรรมในงานจะได้พบกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ได้มีการชิมไอศครีมไวแดง พิซซ่าเตาถ่าน และสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ จาก 4 จังหวัดโดยรอบ ซึ่งที่จะเข้าร่วมในโครงการนี้ค่ะ พร้อมกับประกวดดนตรี การเรียนรู้ศิลปะสีน้ำ การทำหมวกลายหินอ่อน การพิมพ์ผ้าธรรมชาติอีกด้วยค่ะ